โอเค เดี๋ยวนี้เป็นครั้งที่สอง ในการทดสอบของ Amazfit นะครับ เดี๋ยวจะจับ ระยะทางด้วยแอป ของ Suunto นะครับ แล้วก็ Strava Endomondo เดี๋ยวดูกันว่า จะเท่ากันหรือเปล่า ไปจ้ะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราก็ ดูระยะไปเรื่อยๆ เพราะว่าตอนนี้ใช้ จี พี เอส จับทั้งหมด สามแอปเลย เนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ว่า เดินสัก เกือบชั่วโมงอะ ระยะทางของ สาม สามแอปนี้ จะเท่ากันหรือเปล่า มองเห็นผมไหม จ้า โอเคแล้วจ้ะ เปิดไฟ หนึ่งกิโล จัดไป นี่ฮะ จะ จะสองกิโลแล้ว
You ran two kilometers within twenty-four minutes and twenty-four seconds. Last kilometer took you twelve minutes and four seconds. Heart rate is one hundred nine.
นี่จ้ะ สองเก้าเก้า สามโลสามโล โอเค
You ran three kilometers within thirty-three minutes and eight seconds. Last
เหนื่อย โอ้โห ไปต่อ
You ran four kilometers within forty-one minutes and fifty-nine seconds.
เท่าไหร่
Last kilometer took you eight minutes and fifty-one seconds. Heart rate is one hundred fifty-four.
สี่กิโล โอเค
You ran five rate is one hundred sixty-eight.
โอเคฮะ จบไปแล้ว เอ่อ ห้ากิโล เหมือนครั้งที่หนึ่ง เดี๋ยวไปดูสรุปผลกันว่า เป็นอย่างไรกันบ้าง สวัสดีจ้ะ โอเคครับ ต่อไปจะเป็นการสรุป สาม แอปนะครับ อันนี้เป็นแอปของ Amazfit เองนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าเราเดินไป ห้าจุดศูนย์เจ็ด กิโลนะครับ จี พี เอส ก็ไม่มั่วเลยสำหรับรอบสองนะครับ เพจ สิบจุดสองสี่ เพจเร็วสุด สี่จุดสามสี่ โอเค อันนั้นเป็นเวลาของแต่ละกิโล ต่อไปเป็น Suunto Suunto นี่เพจ อ่า ระยะ ห้าจุดศูนย์เจ็ด เท่ากันนะครับ เพจ สิบจุดสองสี่ เฉลี่ยความเร็วสูงสุด สามจุดสอง นะครับ แล้วก็เป็น อ่า อะไร เวลาต่อเพจต่อกิโลนะครับ ต่อไปเป็น Strava อันนี้คือเกินกว่าเพื่อนมา เจ็ดสิบ เมตรนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า Suunto แล้วก็แอปของ Amazfit นั้นเท่ากันนะครับ อืม โอเคฮะ สรุปก็ AmazfitNeo ใช้กับ จี พี เอส นะครับ ก็ทดลองไปแล้วกับ สาม แอป เนาะ แอปของตัวมันเอง แล้วก็ Strava แล้วก็ Suunto นะครับ ก็จะเห็นว่า Strava เกินกว่าเพื่อนมา เจ็ด เจ็ดอะไร เจ็ดสิบ เมตร เนาะ โอเค ก็อันนี้ก็เป็นการ ลองวิ่งครั้งที่สองนะครับ แต่หลังจากนั้นก็คงไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่า ส่งต่อให้พ่อ นะครับ ก็เป็นอันว่า นี่ Amazfit ราคา พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หรือ พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ใช้ได้ ฉะนั้นก็ ไปจ้ะ ซื้อกัน บ๊ายบาย